เมื่อ หญิง เมื่อนั้น สุพรรณมัจฉา ดวงสมร แล้ว เห็น กระบี่ฤทธิร้อน บังอ่อนตระหนกตกใจ ให้ ละลาละลังด้วยความกลัว หน้า ซีดตัวสั่นหวั่นไหว ก็ แหวกว่าย เร็วรี หนี ไป เข้าปนอยู่ใน ฝูงปลาเออ เออ